EP หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ห้องดับจิตโรงเรียนแพทย์ กลางบริเวณตึกเรียนหลังเก่าของโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด มีอาคารเล็กๆ ก่ออิฐฉาบปูนสีซีดเกือบลอกออกทั้งหลัง ด้านหน้าปิดประตูเหล็กสนิมขระ เหนือบานประตูเขียนป้ายเก่าเลือนๆว่า ห้องเก็บศพ ห้องนี้ปิดร้างมานานนับสิบปี ตั้งแต่โรงพยาบาลได้ย้ายห้องดับจิตไปยังอาคารใหม่ แต่ในความเงียบเหงานั้นกลับเต็มไปด้วยเสียงเล่าลือ นักศึกษาแพทย์หลายรุ่นต่างพูดเหมือนกันว่า เวลาผ่านไปดึกๆ หากเดินใกล้ตึก จะได้ยินเสียงเหมือนคนลากสังกะสี เสียงน้ำหยดแหมะๆคล้ายมีของเหลวไหลอยู่ และบางครั้งมีกลิ่นเหม็นสาบคล้ายซากเน่าโชยออกมา ทั้งที่ข้างในไม่มีใครกล้าเข้าไปเลย รุ่นพี่ปีสี่กลุ่มหนึ่ง แอบพนันกับเพื่อนว่าจะกล้าเข้าไปในห้องดับจิตเก่าหรือไม่ พวกเขาหิ้วไฟฉายกันเข้าไปตอนตีสอง ทันทีที่ผลักประตูขึ้น กลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นสนิม และกลิ่นบางอย่างที่บรรยายไม่ได้ พุ่งเข้ามาปะทะ พื้นปูนยังคงเป็นรอยด่างๆ จากสารฟอร์มาลินเก่าที่ซึมฝังไว้นานปี โต๊ะเหล็กยาวสำหรับผ่าศพยังคงตั้งอยู่กลางห้อง สนิมกินเป็นปื้น คนหนึ่งหัวเราะเบาๆ บอกว่าไม่มีอะไรนี่หว่า แต่ทันใดนั้น ไฟฉายในมือเขากระพริบวูบแล้วดับลงเอง เสียงเงียบกริบทั้งห้อง ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงดัง กึก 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 เหมือนเล็บยาวๆ ขูดไปตามโต๊ะเหล็ก พวกเขารีบส่องไฟฉายอีกครั้ง ทว่าในเงามืดมุมห้อง ปรากฏเงาดำร่างสูงยืนก้มหน้าอยู่ ตัวเปียกชุ่มราวเพิ่งถูกแช่น้ำ ดวงตาขาวโพลนค่อยๆเงยขึ้นจ้องมา หนึ่งในนั้นตะโกน เฮ้ย วิ่ง แต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงลากเท้าหนักๆเข้าใกล้ พร้อมกับเสียงน้ำหยดลงพื้น หยดแล้วหยดเล่า บางคนสาบานว่าเห็นเงานั้นยกแขนขึ้น แขนยาวผิดรูป มีรอยเย็บพาดยาวเหมือนศพที่ผ่านการผ่า เช้าวันต่อมา กลุ่มนักศึกษาเล่าว่า หนึ่งในพวกเขาไม่ได้ออกมาพร้อมเพื่อน เพื่อนๆต้องกลับไปตาม แล้วพบเขานั่งนิ่งตัวสั่นอยู่ข้างโต๊ะเหล็ก มือเย็นเฉียบเหมือนศพ เขาพูดเพียงประโยคเดียวเสียงสั่นๆว่า มันถามว่าพวกมึงจะมาเรียนหมอเพื่อผ่าใครต่อ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อาคารนั้นอีกเลย แม้แต่ตอนกลางวัน หลังจากคืนนั้น นักศึกษาแพทย์ทั้งกลุ่มก็แทบไม่พูดถึงเหตุการณ์อีกเลย แต่ในใจทุกคนต่างรู้สิ่งที่เจอ ไม่ใช่ภาพหลอน สามวันต่อมา มีคนไปทำความสะอาดตึกเรียนข้างๆ ห้องดับจิตเก่า เขาเล่าว่า พบรอยน้ำเป็นแนวยาวไหลออกจากใต้ประตูห้อง ทั้งที่ห้องนั้นถูกปิดตายมานาน และไม่มีแหล่งน้ำอยู่ข้างใน รอยเปื้อนคล้ายคราบเลือดจางๆ แทรกอยู่ในหยดน้ำเหล่านั้น นักศึกษาที่เคยเข้าไป เริ่มมีอาการประหลาด บางคนฝันร้ายซ้ำๆ เห็นตัวเองนอนอยู่บนโต๊ะผ่าศพ เห็นเพื่อนๆยืนล้อมด้วยชุดขาวเปื้อนเลือด และเสียงกระซิบถามข้างหูว่า พร้อมหรือยังที่จะเป็นคนต่อไป มีอาจารย์แพทย์สูงอายุคนหนึ่งได้ยินเรื่องเข้า จึงเล่าความจริงให้ฟัง เขาเล่าว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เคยมีอาจารย์แพทย์ใช้ห้องนั้นสอนนักศึกษา โดยนำศพไร้ญาติหลายร่างมาเป็นอาจารย์ใหญ่ แต่มีศพหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์ ครึ่งตัวเต็มไปด้วยรอยไฟไหม้จนยากจะระบุว่าเป็นใคร ในชั่วโมงผ่า นักศึกษาแอบล้อเลียนศพนั้น พูดคำหยาบและหัวเราะเยาะทั้งที่อาจารย์ห้ามเด็ดขาดว่า ห้ามลบหลู่ศพผู้ตาย แต่พวกเขาก็ยังทำ ไม่นานหลังจากนั้น นักศึกษาสองคนประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต ศพถูกนำกลับมาเก็บไว้ในห้องเดิม คนที่เหลือพากันลาออกกลางคัน ไม่มีใครกล้าสืบต่อว่า แท้จริงเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้น คืนหนึ่ง หลังจากฟังเรื่องนั้น เด็กปีสี่ที่ยังค้างคาใจ ตัดสินใจกลับไปดูอีกครั้ง คราวนี้เขาไปเพียงลำพัง ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงใกล้อาคารร้าง เขาส่องไฟฉายผ่านหน้าต่างเข้าไปข้างใน และเห็นโต๊ะเหล็กเปียกชุ่ม เหมือนเพิ่งถูกใช้งานใหม่ๆ เงาสะท้อนบนโต๊ะปรากฏศพเปลือยนอนนิ่งอยู่ แม้ในความเป็นจริง บนโต๊ะไม่มีอะไรเลย เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังจากข้างหลัง กรึก กรึก เขาหันกลับไป ไฟฉายส่องเจอเงาร่างสูง ซีด ขาวโพลน เปลือยเปล่า เต็มไปด้วยรอยไหม้ดำเกรียม ยืนห่างไม่ถึงสองก้าว มันยกมือขึ้น ชี้ตรงหน้า แล้วเปล่งเสียงทุ้มแหบๆว่า มึง ลบหลู่เหมือนพวกมันหรือเปล่า เสียงนั้นก้องไปทั่วทั้งตึก ความลับที่ถูกเก็บงำ อาจารย์แพทย์สูงอายุคนนั้นเล่าให้กลุ่มนักศึกษาที่เคยเผชิญเหตุฟังในห้องประชุมเล็กๆ เขาเสียงสั่นและหลบตาเหมือนกำลังสารภาพบาป ศพที่เฝ้าห้องนั้นไม่ใช่ศพไร้ญาติหรอก มันคือศพของนักศึกษาแพทย์คนหนึ่ง ที่ตายเพราะถูกบังคับให้เข้าร่วมการทดลองผิดกฎหมายเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาอธิบายว่าในยุคที่โรงเรียนแพทย์ยังขาดแคลนศพ อาจารย์บางกลุ่มเลือกใช้วิธีลัด โดยใช้แรงกดดันให้นักศึกษาที่จน ยากไร้ หรือไม่มีครอบครัว เขาร่วมการทดลองทางการแพทย์เพื่อแลกเงิน ซึ่งหลายคนไม่เคยรอด หนึ่งในนั้นคือเกรียงไกร เด็กหนุ่มบ้านนอกที่ใฝ่ฝันอยากเป็นหมอ แต่กลับต้องถูกผ่าทั้งเป็นในอุบัติเหตุทดลองรักษาที่ล้มเหลว ศพของเขาถูกซ่อนเอาไว้ ไม่เคยมีการทำพิธีหรือบอกใคร เขาตายด้วยความเจ็บปวดและความคับแค้นใจ จิตมันเลยไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนในห้องนั้น คืนหนึ่ง กลุ่มนักศึกษาเดิมร่วมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาอยากรู้ความจริงว่าที่อาจารย์เล่ามาเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จึงกลับไปยังห้องดับจิตเก่าอีกครั้ง พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้งทันที พื้นเปียกชุ่มเหมือนน้ำไหลออกมาจากศพที่ไม่มีอยู่จริง อยู่ๆไฟฟ้าก็ดับ เงาสลัวเผยให้เห็นชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง ผิวไม่เกรียม แต่ยังคงสวมเสื้อเก่าขาวที่ขาดรุงริ่ง เขามองนักศึกษาทั้งกลุ่มด้วยดวงตาขาวโพลน พวกมึง เรียนหมอเพื่อช่วยชีวิต หรือเอาชีวิตกูไปแลก เสียงนั้นสั่นสะเทือนจนผนังห้องร้าว เสียงโต๊ะเหล็กดังกึกกัก ราวกับมีใครลากร่างขึ้นไปวาง นักศึกษาคนหนึ่งกลั้นใจถามออกไปทางน้ำตา พี่อยากได้อะไรจากพวกเรา ร่างนั้นยกมือขึ้น ชี้ไปที่ประตู แล้วพูดเสียงต่ำจนขนลุกทั่วตัว แค่ทำให้กูเป็นศพที่มีงานศพ แค่ยอมรับว่ากูเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาช่วยกันขนแฟ้มเอกสารเก่า จนเจอรายชื่อเกรียงไกรจริง ๆ แต่ชื่อถูกขีดฆ่าออกจากประวัตินักศึกษาเหมือนไม่เคยมีอยู่ พวกเขานำข้อมูลทั้งหมดไปให้วัด จัดพิธีสวดศพเล็กๆ ในนามของเขา แม้ไม่มีร่าง แต่มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ คืนนั้นเอง กลุ่มนักศึกษาเล่าว่าฝันตรงกัน พวกเขาเห็นชายหนุ่มร่างไม่เกรียมคนนั้น ยืนยิ้มบางๆ อยู่หน้าห้องดับจิตเก่า ก่อนจะค่อยๆ เลือนหายไป พร้อมกับกลิ่นดอกไม้ธูปจางๆ หลังจากนั้นไม่มีใครเคยเจอเรื่องหลอนอีกเลยที่ตึกนั้น แต่อาคารเก่ายังคงปิดเงียบอยู่จนทุกวันนี้ บนประตูสนิมขระยังคงมีป้ายหมายเก่า เขียนว่า ห้องเก็บศพ